EP ที่3 26 ตุลาคม นี้ ซอยกดแชร์กดไลค์เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้เท้าอาม หน่อยไป ไล่สดบรรยากาศหน้าเวทีพี่น้องเบิ่งครับผมถ้าผมสิกินข้าว มื้อนี้อยู่ศรีสะเกษอีกมื้อนึงครับ โอเคสวัสดีครับพี่น้องครับผมบอยสิริชัยครับผมหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้อยู่บ้านเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับก็ยังเป็นสิ่ง ใจเกินร้อยเขาก็สิหากินกันอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องศรีสะเกษอุบล ยโสธรประมาณนี้นะฮะในช่วงบุญมหากฐินแต่ว่ามื้ออื่นสิไปทางอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวเสเท้าอามหน่อยพาพี่น้องเลาะ บรรยากาศหน้าเวทีกองบุญแล้วก็ ร้านค้าต่างๆแล้วครับพี่น้องตอนนี้รู้สึกว่ามาปูสาดแล้วเนาะเมื่อคืนนี่พี่น้องมาเบิ่งหลายๆจนว่าแกล้งโคโลนะฮะจนว่าจบเรื่องแล้วครับ คนฟังล่ำดีพร้อมนะครับ ฟังล่ำดีสมกับจ้างทุกปีอยู่นะครับและบ้านนี้อันที่จริงเราก็จ้างทุกปีคือกันนี่ครับจ้างมาตั้งแต่ปีที่2ของใจเกินร้อยนะครับก็จนมาฮอดปีนี้ครับเป็นเทือที่8ที่ได้มีโอกาสมาบ้านเสียวเบญจลักษ์ครับผมแล้วก็เขามีกลุ่มปิดวันที่26 ตุลาคมนี้ครับ EP ที่3มีแอนอรดีพร้อมเต็มวงใจเกินร้อยผู้ใดยังไม่ทันได้เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวมอบ เพจให้อาร์มพาเลาะนะครับผม ก็ใจจะไม่กินข้าวน้ำหมูก่อนก็ได้เลย เบิ่งแนวกินดีเนี่ย แต่เอามาฝาก ทีมงานแม่ป่าระยอง แกง ขี้เหล็ก กินข้าวแล้วก็กินยาปวดตา นี่อย่าง นี่อ้อมพี่น้อง นี่ทอดปลาดุกกินก็ได้เพราะว่าปล่อยปลาดุก กินก็ได้ ผมกินข้าวก่อนพี่น้องไปข้างอ่างเด้อ
มาแล้วพี่น้องครับ พาพี่น้องยาง สักเล็กสักหน่อยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคมวันปิยมหา